เปิดเปิดมีอะไรมั่ง เปิดเปิดอื้อหือ
โอ้ยป่านแมว
เนื้อชื่นใจชื่นใจ
ยิ้มยิ้มยิ้มเห็นเขียวที่ยิ่งเขียวอ่ะคือยิ่งอย่างเงี้ยนั่นแหละ ยิ้มเห็นเขียวไม่ยิ่งเขียวไปด้วย
มาเบิ่งพี่น้องณิชาเขาสั่งหยังมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อจ้ะ
ยิ้มบ่เป็น
มาณิชาสั่งหยังเนาะจ้ะเนาะ
หนีบไหมหนีบไหมเอาสกายหนีบไหม
หนีบยาวๆหนีบให้มันสุดไปเลย ไม่
สกายหนีบไหมหนีบไหมหนีบ
หนีบ
หนีบเตี้ยบไหมหนีบไหม
หนีบให้มันขาดไปเลยหนีบให้มันไปถึงฝั่งนั้น
หนีบให้มันสุดเลยหนีบให้สุดเลย
ไม่ใช่ใจร้อนแล้วนะใจร้อนแล้วหนีบ
โอ้ สีก็ให้ใจก็รักเลยหนูอะไรเนาะหนูสั่งอะไรเนาะ
อยากเห็นเนี่ย อีกได้ไหม
หนีบมาสุดตรงนี้เลยมันถึงจะเอาออกได้ไงคะต้องรู้จักค่ะ
อืม
หนีบก่อนไม่ใช่หนีบระวังมันใจร้อนนะเนี่ย
เออหนีบหนีบก่อนหนีบหนีบให้มันขาดก่อน
เออยายจะทำให้ดูได้นี่ไงทำแบบนี้ไงลูก
ไม่ได้
มันใจร้อนไม่ทำไม
อ้าวเสร็จแล้วอ่ะเปิดมาดิอะไรวะน่ะ
ว้าว
ดูดิอะไรน่ะ เนี่ยอยากง่วงเนี่ยนะ
อ้างที่กล่องเนี่ย
เดี๋ยวยาย
ดูดิอะไรอยู่ข้างในอีก
สุดยอดเลย อู้
นี่หนูจะให้ดู
เอาเปิดอย่างนี้เอาอย่างนี้ให้ยายดู
อะไรลูกอะไรอะไรตื่นเต้นเฮ
โชว์โยนโช้ว์ให้
ยตื่นเต้น
เอ้
ยายดู
เลยตื่นเต้นเลยอะไรนะอือหื
ยดีว่ะเฮ้ย <laughs> ดีใจไม่รู้
อ
เปิดไงวะ
ว้าว
เดี๋ยว
เขาไม่อยาก
มึงยายจะปิดให้อย่าไปทำมันพัง
มันก็เลยเฮ็ดหยังบ่ถือเลยว่าก็ว่าเจ็ดเป็นนี่หรอกเฮ็ดหยังบ่ถือว่าดีใจแม่ความปลื้ม
มันจะพัง
<laughs> ความปลื้มของคน
ยาย
ตื่นเต้นจัง
ดีใจนะก็ได้เฮ็ดหยังบ่ถือ
ขอน้ำกันเด้อจ้าเอ้ย
ลุ้นใหม่นะคะ
เดี๋ยวลุ้นใหม่
รุ่นใหม่นะคะ
ลุ้นใหม่
รุ่ นใหม่นะคะ
รอลุ้นใหม่นะคะว่าข้างในจะคืออะไรเอานี้ขึ้นก่อน
โอ้ยยายกับเฒ่าเว้าหยังกับบ่ถือกเนาะจ้ะเนาะ
เนี่ย
นี่ค่ะ
เอาไปโชว์ ไปโชว์ให้ยายนวลดู
โอ้โห
หน้าไปทางนั้น
สุดยอดเลยอะไรเปิดเปิดเปิด
ดีว่ะเฮ้ย
หันหน้าไปทางนั้น
เปิดไม่ได้
ถ้าไม่จะเปิดไม่ได้ยังไง
เอาเอา
ไม่ว่ามันหักตัววิ่งล็อกตัวนี้หักเงี้ยมันถึง
เอา
ทำอย่างนี้ไงลูก
เราเนี่ยเรื่อง
รู้ใจคะ
เปิดเปิดเปิดว้าวอะไรน่ะโอ้โหมีหลายสีจังเลยอะไรน่ะ
ค่อยๆไม่ต้องใจร้อนเดี๋ยวมันพัง ไหนยายนวลถ่ายให้ดูดิ
ก็วางมาให้
โอ้โหสุดยอด่เลย
ค อยๆค่อยๆ
ยังไง
ค่อยๆมืออย่าไปงัดมัน
เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
เกิดขึ้นปุ๊บมันจะเองมันเองนะ
เป็นชั้นอยู่เนี่ยไอ้มันหลุดติดถูก อันนี้มันหลุดติด
ดึงขึ้น
แบบนี้เหรอ
เออ
ทำแบบไหนหนูยายไม่เคยมี
เดี๋ยวอันนี้
แบบตัวนี้
เปิดอันนี้ตั้งหากบอก
เอาเดี๋ยวอย่าไปดึงออกเดี๋ยวมันก็หัก เอาเห็นได้ตู้เบิ่งดูเบิ่งให้เขาดูเขาก็เห็นหู
ปุ๊บมันอยู่ว่าของมันเองมันที่มันที่เป็นชั้นไฟชั้นมันเอง
เขานำกันเด้
เบิ่งให้หลานสักก่อนเขาก็เห็นหู
อลาบก้อยพี่น้อง
ที่เป็นชั้นไฟชั้นมันเดี๋ยวอยู่ออกมาเองมัน
แซ่บๆนำกันจ้า
ไอ้ตาทำ
มาพักตัวนี้ล่ะ
เพื่อนๆ
ก่อนเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันไม่ได้สวยเด้
ดึงถอยหลังมาอีกมาพักตัวนี้มันกระจก
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เพิ่นได้แนวมักเพิ่นพี่น้อง
บ่
สุดยอดเลย
เป็นพักเป็นพัก
ข้าวนำกันเด้อจ้ะ กินข้าวแลงนำกันจ้าทุกคน ลาบ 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 มากินอาหารอีสานบ้านเฮาจ้าทุกคน
นี่กล่องมันค่ะ หนูย่าน ดูนี่
จะบีบ
นี่มันเป็นกล่อง
ไอ้สาวนี่
สุดยอดเลย
เข้าใจ